สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ คุณย่าก็แช่วุ้นเส้นไว้ค่ะ ให้นิ่มนะคะ แล้วพักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณย่าก็มาซุปหนึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ หมูสามชั้นหรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ แต่คุณย่าใช้หมูสามชั้นนะคะ แต่ส่วนนะคะค่ะ นะคะ ดีนะคะ ขิงล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นค่ะ กระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ นิดหน่อยค่ะ น้ำมันงาค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ขึ้นช่ายค่ะ กุ้งสดค่ะ เราจะใช้เป็นกุ้งกุลาหรือกุ้งอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ไส้เอาอะไรออกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังนะคะ อย่างนี้นะคะ เอาเส้นดำๆออกให้หมดนะคะ พอเราคั่วเม็ดพริกไทยแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สก่อนนะคะ พอเราได้เม็ดพริกไทยที่หอมแล้วนะคะ เราก็นำหมูสามชั้น หรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ เรียงนะคะ ใส่ในหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เอาขิงค่ะ จากนั้นนะคะ พอเรียงอย่างนี้แล้วก็ขิงวางค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ เราก็โรยกระเทียมนิดหน่อยค่ะ เนี่ยโรยกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปในเส้นเลยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ คุณย่าใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ และซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคลุกค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเส้นกับเครื่องปรุงไว้นะคะ โรยกระเทียมนิดหน่อยนะคะ กระเทียมที่เหลือเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ในหม้อนะคะ แล้วก็นำพริกไทยบดหยาบนะคะ คลุกที่เส้นนิดหน่อยนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ ราดน้ำซุปค่ะ ลงไปรอบๆนะคะ ข้างๆหม้อค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งที่ที่เราจะอบนะคะ วางลงไปเลยค่ะ คุณย่าก็จะโรยพริกไทยที่ตัวกุ้งนิดหน่อยนะคะไฟกลางนะคะ สีนี้นะคะ เราก็ใส่ใบขึ้นช่ายค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ คุณย่าก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาทานด้วยกันนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ